ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมพบว่าตัวเองเป็นสายตาสั้นหรือสายตายาวหรือสายตาเอียงก็ตาม ผมเชื่อว่าสิ่งแรกที่ท่านนึกถึงคือแว่นตา และถ้าท่านผู้ชมมีความรู้มีเงินขึ้นมาอีกหน่อย ท่านมักจะนึกถึงคอนแทคเลนส์ซึ่งราคาแพงกว่าแว่นตาถูกไหมครับ แต่สำหรับคนที่มีเงินมากขึ้นอีกเขานึกว่าจริงๆแล้วไปทำเลสิกผ่าตัดครั้งเดียวเลยเรียกว่าจบ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีถึง generation ที่ สี่ ที่ ห้า ก็ว่ากันเข้าไป แต่ใครบ้างจะรู้ว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีสูงสุดเลยในการแก้ไขสายตายาวระดับโลกเลย กลับมาอยู่ที่แว่นตาอีกครั้ง ผมไม่ได้พูดถึงแว่นราคาอันละหมื่นหนึ่งหรือ สามพัน บาทหรือ สองพัน บาทนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงแว่นจริง ๆ ที่ราคาเรียกว่าเป็นแสนแสนบาท สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเทคโนโลยีนี้ก็คือเทคโนโลยีนี้นะครับถูกคิดขึ้นโดยคนไทยครับ แต่ไม่ได้คิดจากศูนย์นะครับ แต่เป็นการต่อยอด จนกระทั่งเขานำเอาความรู้ต่างๆ มาสร้างเป็นเทคโนโลยีการตัดและผลิตแว่นตาที่เรียกว่า progressive ที่ถือว่าดีที่สุดในโลกเลย ชนิดที่เรียกว่าต่างประเทศต้องบินมาเรียนกับคนคนนี้ เดี๋ยวผมจะมีโอกาสพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณสมบูรณ์ชวนโกศลหรือคุณโบบีครับแห่งร้านแว่น isoptik ครับซึ่งคุณสมบูรณ์ท่านนี้แหละครับที่เป็นผู้คิดค้นและพัฒนากระบวนการตัดแว่นแบบ progressive เนี่ยจนเป็นที่โด่งดังทั่วโลก เดี๋ยวตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับคุณสมบูรณ์ชวนโกศลครับแห่งศูนย์การแว่น isoptik ครับคุณโบบีครับ สวัสดีครับคุณโบบีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณโบบีครับ ที่นี่เองเนี่ยนะฮะเราเคลมว่าเราเป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของ Advanced Progressive หรือวิธีการตัดแว่นชนิดหนึ่งนะครับผมยังไม่คุยถึงตัวนั้นแต่ผมอยากจะให้คุณโบบีช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่าคุณโบบีเริ่มมีแรงบันดาลใจในเรื่องแว่นได้ยังไง
ครับ ความความทรงจำของผมในวัยเด็กเนี่ยคือตอนผมผมเกิดเนี่ยคุณคุณตานะฮะคุณปู่คุณย่าเสียหมดแล้วผมเหลือแต่คุณยายท่านเดียว
ครับ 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 ครับ
แล้วตอนผมเกิดเนี่ยผมเป็นหลานคนแรกที่เกิดมาแล้วคุณยายมองไม่เห็นเพราะว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
ครับ ครับ ครับ
นะครับความทรงจำในวัยเด็กก็คือเห็นคุณยายร้องไห้เห็นคุณยายไม่มีความสุขและไม่นานท่านก็เสีย
ครับ ครับ
โตขึ้นมาถามคุณพ่อถามคุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณยายท่านสูญเสียการมองเห็นท่านตาบอด
ครับ ตาบอดเลยครับ
ก็ท่านก็เลยไม่อยากอยู่คือใจท่านไปแล้วทีนี้คนคนสูงอายุพอใจไปก็
ครับ ก็ไม่อยากอยู่จริงๆก็ไปจริงๆเลยครับ
ก็ไปเลย ผมก็เลยคิดภาษาเด็กว่าเฮ้ย
ครับ
โตขึ้นนะผมจะช่วยคนที่ตากำลังจะบอดอ่ะ
ครับตอนนั้นอายุอายุเท่าไหร่แล้วช่วงนั้นที่คิด
ให้ตาเขาไม่บอด สามสี่ขวบ
สามสี่ขวบ
พอเจ็ดขวบเนี่ย
ครับ
ผมก็ความสนใจว่าพ่อแม่ผมทำร้านแว่น
ครับ
ก็วิ่งเล่นอยู่ในร้านแว่น
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งก็มีลูกค้าคนหนึ่งพูดกับพ่อผมว่าคุณสว่าง
ครับ
ผมทำแว่นที่ไหนนะก็ใส่ไม่สบายเท่ากับคุณสว่างทำให้
ครับ ครับ
แล้วคุณสว่างตายไปแล้วผมจะไปทำแว่นที่ไหนใครจะทำแว่นดีๆแบบนี้ให้ผมใส่
อืม ครับ
คุณพ่อก็หัวเราะแล้วก็ชี้มาที่ผม
ครับ
บอกว่านะลูกชายผม
ครับ
ถ้าผมตาย
ครับ
ลูกชายผมคนนี้จะทำแว่นดีๆให้คุณใส่ก็บอกโอ้ย
รู้สึกยังไงตอนนั้น
ผมรู้สึกอืม มันดีนะเรารู้สึกว่าเออเราน่าภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าเออพ่อเราเก่ง
ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้
ครับ แต่ตอนนั้นคือตัดสินใจไปเลยหรือเปล่าตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วว่าจะเอาดีทางแว่นนี่แหละ
ใช่ครับคือตอนนั้นฝันภาษาเด็กว่า
ครับ
เหมือนกับสักวันหนึ่งผมจะต้องทำแว่นให้ดีที่สุดในโลก
ครับ ครับ โอเคเข้าใจ
ทำให้ดีกว่าที่พ่อผมทำด้วยซ้ำ
ครับ ครับและในวันนั้นเกิดอันนั้นขึ้น แต่คุณโบบิก็เข้าระบบการศึกษาปกติมาเรื่อยๆเรียนมาปกติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมได้เปรียบที่ว่าคือคือด้วยความที่ผมเป็นเด็ก hyper ตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ก็เลยแบบพอคุณพ่อทำงาน
ครับครับ
ผมก็จะไปเกาะดูแล้วก็ถามดูแล้วก็ถาม
ครับ ครับ
พอคุณพอเขาเผลอปั๊บผมก็จะ <coughs> ลองทำดู
ครับ จริงๆเลยครั้งแรกที่มั่นใจว่าตัวเองประกอบแว่นตัดแว่นได้จริงๆคือตอนอายุเท่าไหร่
โอ้ตอนนั้นอายุสิบหกแล้วฮะ
อ๋อสิบหกแล้วครับแต่ก่อนหน้านั้นตลอดทางมาก็ได้มีโอกาสได้ดูได้จับนิดๆหน่อยๆมาตลอด
สิบหกแล้วครับ ครับผมก็จับทุกวันนะฮะ
ครับ ครับ
แล้ว คือคุณพ่อก็ฉลาดนะคือคือคุณพ่อก็เหมือนกับว่า
ครับ
ไม่ได้บังคับ
ครับ
คือเราตื่นเช้ามาช่วยงานคุณพ่อก็ให้ให้ค่าขนม
ครับ ครับ
ให้เรานี่เราค่าขนมเราก็อยากได้สนุกเราก็สนุกแล้วก็เกิดกลายเป็นว่าชิน
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าตื่นเช้าก็ก็คือเด็กคนอื่นตื่นสายเราตื่นเช้า
ครับ
นะฮะมาจัดร้านจัดอะไรเช็ดกระจกทำอะไรเราทำได้หมด
ครับ ครับ
กลับมาจากโรงเรียนเราก็
ครับ
เราก็วิ่งเข้าหางานเราก็โอเคเราสนุกของเราเราชอบได้ตังค์ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ ทีนี้พอเริ่มจริงๆเลยเนี่ย ตอนแรกสุดเลยหลังจากเรียนจบปั๊บเริ่มมาทำเรื่องแว่นเลยหรือเปล่า หรือว่าคุณโบบีทำเรื่องอื่นก่อน
ไม่นะฮะคือ
ครับ
คือตอนเรียนเนี่ยคือชีวิตผมเนี่ยมันผมเนี่ยเหมือนกับคนเฉียดตายมาแล้วสองครั้ง
ครับ
นะครับ คือครั้งแรกเนี่ยผมเป็นไซนัสเนื่องจากตอนผมเป็นเด็กเนี่ยแผลเป็นที่หน้าผากเนี่ยได้มาจากการวิ่งชนกระจก
ครับ นะครับ เบลเลอร์เลย
เล่นฮะตอนไม่เล็กเด็กมากตอนนั้น
ครับ ครับ
นะฮะความทรงจำตอนนั้นคือเห็นแม่อุ้มผมซึ่งหน้าเนี่ย
ครับ
<coughs> คือเลือดเต็มตัวเลย
ครับ ครับ
ขึ้นรถตุกๆไปละ
ครับ
นะฮะนั่นคือความทรงจำสุดท้ายในในในตอนเป็นเด็กก่อนที่ผมจะสลบไป
ครับ
หลังจากรักษาหายเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องแผลคงจะติดเชื้อผมก็จะเป็นเป็นไซนัส
ครับ
นะฮะ อพอผมเข้าวัยรุ่นเนี่ยรุ่นพี่ผมที่เป็นป่วยคล้ายๆผมเนี่ยเขาก็ไปวิ่งตากฝนแล้วก็เป็นไซนัสขึ้นสมองตาย
ครับ โอ้โหครับ
ไอ้ผมนี่ผมก็กลัวตาย
ครับ
นะครับผมก็อธิษฐานกับพระเจ้า
ครับ
คุณพ่อผมนี่เชื่อพระเจ้า
ครับ
มีประสบการณ์กับพระเจ้าผมก็เลยบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าของพ่อผมนะ
ครับ
รักษาผมไม่หายแล้วก็ผมก็จะจะรับใช้พระเจ้าล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะหลังจากนั้นไม่นานผมก็หาย
ครับ
นะฮะ ผมก็ลืมไป
ครับ
ก็ผ่านไป สองสาม ปีก็เข้าสู่วัยรุ่น
ครับ
ไปเล่นบาสเกตบอลก็โดนเพื่อนกระแทกหลังผมก็ร่วงลงมาก็หลังฟาดพื้นหมอนรองกระดูกแตก
ครับ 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 โอ้โห
นะครับเดินไม่ได้รักษาก็ตามภาษามนุษย์นะฮะเราก็ดิ้นรนรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันกายภาพบำบัดก็ไม่ดีขึ้น
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้า
ครับ
ที่เคยรักษาผมคราวที่แล้วบอกว่าคราวนี้ผมไม่เบี้ยวแล้วนะเอาจริงละ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าทรงทำให้ผมหายแล้วผมเดินได้ผมก็จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า
ครับ ครับ
อธิษฐานอยู่ สามสี่ วัน
ครับ
เหมือนกับมีอะไรอุ่นๆมามาร้อนๆมาโดนที่หลังเราแล้วเราก็โอเคหาย
ครับ ครับ
เราก็เลยตัดสินใจถวายตัวไปเรียนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่สี่ปี
ครับ ตอนนั้นก็คือเข้าไปอยู่ในคริสตศาสนาเป็น
ใช่ครับ
เอ่อเรียกว่าเดิน
เป็นคล้ายๆหลวงพ่อนั่นแหละฮะ
เป็นหลวงพ่อเลยครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
พอดีช่วงปีสุดท้าย เกิดวิกฤต
ครับ
ทางเศรษฐกิจกับ ธุรกิจที่บ้านซัดดัมบุกคูเวตแล้วตอนนั้นพี่ๆก็ขยายเร็วเกินไปซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังในในในการดำเนินธุรกิจ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นโดมิโนละ
ครับ
คือถ้าผมไม่ลงไปช่วยตอนนั้นถ้าถ้าสาขาที่
ครับ
ที่เปิดใหม่มันล้มมันจะพาสาขาดั้งเดิมล้มไปด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ลงไปตัดสินใจลงไปตอนนั้น อาการโคม่าแล้ว
ครับ
ครับก็จัดการก็คือตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าเปลี่ยนสินค้าให้เป็นเงิน
ครับ
นั่นคือทางเดียวแล้วก็นั่นแหละก็จัดการเปิดเป็น grand sale ที่เกาะสมุยตอนนั้นครับได้เงินมาหลายล้านครับก็ประคองตัวไปได้ก็
ครับ ครับ อืม รอดไปยกหนึ่งครับครับ
พ้นวิกฤตครับ หลังจากนั้นก็เลยเหมือนกับคนขี่หลังเสือ
ครับ
นะครับก็ลงไม่ได้
ครับ